สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ระหว่างทางกลับไปที่เกาะเทพสมุทร หวางตงเอ๋อก็เบาเสียงของนางลงและกระซิบว่า อีเฮาสิ่งที่เจ้าพูดเมื่อวานนี้ถูกต้องแล้ว นางดูเหมือนเทพธิดาแห่งแสง ในชุดอาภรณ์แห่งแสงมากกว่าตัวข้าเสียอีก เจ้าคิดว่านางถูกส่งมาจากสวรรค์ เพื่อมาขโมยเจ้าไปจากข้างั้นหรือ ไม่ใช่ว่าเจ้าบอกว่า เทพธิดาแห่งแสง คือภาพฉายที่เจ้าตกหลุมรัก ตั้งแต่แรกเห็นงั้นหรือ ห่วยเฮาลูกผมที่กำลังปลิวไสวของนางและพูดอย่างขบขัน เลิกคิดได้แล้ว ข้าเคยพูดแบบนี้มาก่อนไม่ใช่หรือ เทพธิดาอยู่เคียงข้างข้า นางไม่มีวันเป็นเจ้าหรอก ไม่ว่าเจ้าสองคนจะหน้าตาเหมือนกันแค่ไหนก็ตาม ระหว่างข้ากับนางไม่มีอะไรเหมือนกันเลย แต่ข้ากับเจ้าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ที่เราเข้าร่วมโรงเรียน ข้ากอดเจ้าตอนหลับมาก่อนแล้ว เจ้าอย่ามาโยนความรับผิดชอบ กอดข้าตอนหลับงั้นหรือ มันน่าขยะแขยงมาก ข้าไม่สนใจหรอก คราวหน้าเจ้าต้องอยู่ห่างจากนางนะ ตกลงไหม หวังตงเอ๋อพูดด้วยความดื้อรั้นและความมุ่งมั่น หัวอีเฮาหัวเราะ เอาละเอาละข้าสัญญาได้เลย เจ้าเป็นห่วงมากเลยสินะ แต่นั้นก็พิสูจน์ว่าเจ้าห่วงใยข้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราควรย้ายกลับด้วยกัน แน่นอนว่าเราต้องฝึกฝน และจากนั้นเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา แบบนั้นจะได้ไหม หวังตงเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ก็ได้ เอ๊ะ เจ้าเห็นด้วยกับเรื่องนี้จริงๆหรือ หวยเฮาจ้องนางด้วยความประหลาดใจ เจ้าไม่กลัวความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงอีกแล้วหรือ รอยยิ้มสดใสปรากฏบนใบหน้าของหวังตงเอ๋อ เราจะฝึกฝนด้วยกัน นอกจากนี้ แม้ว่าเจ้าต้องการทำบางสิ่งที่สำคัญกับข้า เจ้าก็ไม่สามารถจัดการได้ อย่าลืมว่าเจ้าเป็นแค่ราชาวิญญาณ ส่วนข้าเป็นจักรพรรดิวิญญาณ นี่ เจ้าพยายามจะรังแกข้าหรือ ใช่แล้ว ข้าอยากรังแกเจ้า ข้าไม่สามารถทำได้งั้นหรือ หวังตงเอ๋อพูดด้วยรอยยิ้มหวาน ตอนนี้พวกเขาอยู่บนชายฝั่ง จับมือของห้วยเฮาไว้ จากนั้นพลังเฮาตงก็เริ่มหมุนเวียน และทั้งสองก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมกับบินไปยังเกาะเทพสมุทรที่อยู่ใจกลางทะเลสาบ ดวงตาคู่สวยคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเงาของพวกเขาอย่างเกียจคร้าน อยู่กลางอากาศไม่ไกลจาก จุดที่พวกเขาลอยจากพื้นดิน มีแววแห่งความสับสนอย่างชัดเจนในดวงตาคู่นั้น เป็นไปได้อย่างไร ทำไมถึงมีผู้หญิงที่ดูเหมือนข้าทุกประการ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าของดวงตาทรงเสน่ห์คู่นี้คือวังชิวเอ๋อ นางเพิ่งลงทะเบียนเสร็จ และได้เฝ้าดูฮั่วอี้เฮาและวังตงเอ๋อจับมือกัน ขณะที่บินจากไป นางขมวดคิ้วเล็กน้อย และเดินไปยังชายฝั่ง ถึงเวลาแล้วที่นางจะต้องไปยังเกาะเทพสมุทร หลังจากมาถึงเกาะเทพสมุทร ฮั่วอี้เฮาก็กลับไปที่ห้องของเขาทันที และเริ่มเขียนขั้นตอนการสร้างจิตวิญญาณ พร้อมกับคาถา ผนึกพันธสัญญา นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เขามีอยู่ในมือ หวังตงเอ๋อไม่ได้รบกวนเขา และฝึกฝนด้วยตัวเองอยู่ด้านหนึ่ง ฮั่วอี้เฮาใช้เวลาทั้งวัน เพื่อเขียนวิธีการสร้างจิตวิญญาณ และกล่าวเสริมว่าต้องได้รับการยืนยันในตอนท้าย ยังไม่มีการทดลองเกี่ยวกับจิตวิญญาณมากพอ และมันไม่สามารถใช้ได้ตามกฎ มันยังมีอะไรอีกมากให้ต้องทำ การปรับแต่งทำให้ทุกอย่างออกมาดีขึ้น และทำให้กระบวนการสร้างสรรค์ปลอดภัยที่สุด มันไม่ใช่อะไรที่จะทำได้ภายในหนึ่งหรือสองปี ไม่ว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอจะร่ำรวยมากเพียงใด และมีทรัพยากรมากเพียงใด พวกเขายังมีงานอีกมากที่ต้องทำ ส่วนที่ยากที่สุดในการจัดการคือ การค้นหาสัตว์วิญญาณในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายที่ผ่านมา
มันยากกว่าที่จะหาสัตว์วิญญาณที่ถึงคอขวด
และยากยิ่งกว่าที่จะหาคนที่ฉลาด
โรงเรียนซือไหลเคอร์จะต้องหาสัตว์วิญญาณที่ถึงคอขวด
ที่มีสติปัญญา
และคนที่มีจิตใจกล้าหาญที่ไม่กลัวความตาย
เพราะเมื่อนั้นพวกเขาจะเลือกเส้นทางของจิตวิญญาณ ส่วนที่ลำบากที่สุดในการสร้างจิตวิญญาณคือ สัตว์วิญญาณพวกนี้ต้องเต็มใจ และพวกมันต้องยอมรับโดยสมบูรณ์ จิตวิญญาณจะอยู่เหนือวงแหวนวิญญาณ และการยอมรับของสัตว์วิญญาณก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดของกระบวนการนั้น หัวอีเฮาบันทึกทุกอย่างเอาไว้ จากนั้นไปหาหยวนเซาเจอ และอธิบายให้เขาฟัง เขาอธิบายทุกอย่างอย่างละเอียด และอ่านหลายครั้ง ก่อนที่เขาจะจัดเรียงแบบร่าง และส่งมอบให้ผู้อาวุโสเฉียน ผู้อาวุโสเฉียนได้ผนึกลงในหอสมุดเทพสมุทรทันที ตามที่ผู้อาวุโสเฉียนบอก หอเทพสมุทรนั้นได้รับการป้องกันเป็นอย่างดี และโรงเรียนซือไหลเคอร์อาจสูญสลายไป หากสถานที่แห่งนี้ถูกบุกรุก เที่ยงคืนพอดีเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย แม้ว่าฮั่วอี้เฮาจะมีพลัง แม้ว่าฮั่วอี้เฮาจะมีพลังมาก และมีความอดทนมากแค่ไหน แต่เขาก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้าอยู่ดี การอยู่ในศาลาเทพสมุทรนั้นสะดวกมาก หลังจากที่เขาทำงานกับผู้อาวุโสเฉียนเสร็จแล้ว เขาก็กลับไปที่ห้องของเขาทันที หวังตงเอ๋อยังไม่หลับ แต่นางก็ไม่ได้ฝึกฝนเช่นกัน นางกำลังรอเขาอยู่ที่โต๊ะอย่างเงียบๆ มีอาหารจานโซยสี่จาน วางอยู่พร้อมกับโจ๊กหนึ่งชาม เจ้ากลับมาแล้ว ข้าจะอุ่นให้หน่อย หวังตงเอ๋อลุกขึ้นยืน และเริ่มเทอาหารลงในกล่อง หัวอีเฮารีบก้าวออกมา ไม่จำเป็น ข้าชอบกินอาหารเย็น ขอโทษนะตงเอ๋อ มันเป็นความผิดของข้าเองที่มาสาย เจ้าต้องรออย่างกระวนกระวายมานานมาก เจ้าควรไปพักผ่อนก่อน ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก เจ้าไม่ต้องรอข้าหรอก หวังตงเอ๋อเงยหน้าขึ้นมอง และจ้องมองไปที่หวยเฮาด้วยสายตาที่งุนงงเล็กน้อย นางสามารถบอกได้เลยว่า เขาเหนื่อยเล็กน้อย แต่ดวงตาของเขายังเต็มไปด้วยความอบอุ่น สายตาของเขาช่างดูสงบนิ่ง และอ่อนโยน นางบอกตัวเองในใจว่า ผู้ชายคนนี้เป็นของข้า ทำไมข้าถึงชอบรอเขา และทำไมข้าถึงมีความสุข กับการรอคอยเขากลับมาขนาดนี้ หวยเฮาจ้องมองไปที่ดวงตาสีฟ้าของหวังตงเอ๋อและดึงนางกลับไปนั่งบนที่นั่งของตัวเอง เกิดอะไรขึ้น เจ้าหมัวคิดอะไรอยู่ เจ้ายังคิดถึงหวังชิวเอ๋ออยู่หรือเปล่า เขาเทโจ๊กให้กับหวังตงเอ๋อในขณะที่พูด หวังตงเอ๋อรีบผลักมันกลับให้เขา ข้ากินแล้ว เจ้าควรรีบกิน โชคดีที่โจ๊กยังอุ่นอยู่ เจ้าน่าจะสอนข้าทำอาหารด้วย ด้วยวิธีนี้ข้าจะได้ไม่ต้องไปหาอาหารจากโรงอาหาร ให้ทานเอง หวยเฮาส่ายศีรษะอย่างไม่ลังเล ไม่ หวังตงเอ๋อรู้สึกงุนงง ขณะที่นางอุทานออกมา ทำไมล่ะ ความผูกพันทางอารมณ์หรือ หวยเฮาจ้องมองมือขาวซีดของนางและพูดว่า ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องกังวลกับเรื่องอะไรทั้งนั้น ข้าอยากให้เจ้าใช้ชีวิตเหมือนราชินี ข้าจะเป็นคนทำอาหารให้กับเจ้าทุกวัน ข้าจะดูแลเจ้า ข้าจะอาบน้ำด้วยความรัก และข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป เขาพูดทั้งหมดนี้ในขณะที่เขากำลังกินอยู่ อย่างไรก็ตาม วิธีการที่เขาพูดนั้นเป็นธรรมชาติมาก ราวกับว่าทุกอย่างถูกจารึกไว้ในกระดูกของเขามานานแล้ว และเขาก็แค่แสดงทุกอย่างออกมาตามความเป็นจริง น้ำตาจางๆเริ่มไหลในดวงตาที่มีเสน่ห์ของวังตงเอ๋อ เจ้าดีกับข้ามากเลย อุยเฮา หวยเฮาหัวเราะ ทำไมเจ้าถึงร้องไห้ ในเมื่อข้าเป็นคนดีกับเจ้า หยุดร้องเถอะ พูดไปก็เปล่าประโยชน์แล้ว ข้าจะพิสูจน์คำพูดด้วยการกระทำ เขาพูดพลางงอแขนขวา หวังตงเอ๋อหัวเราะคิกคักและกล่าวว่า อย่าลืมไป เจ้ายังเป็นราชาวิญญาณ หวยเฮาพูด มันไม่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งหรอก จิตใจต่างหากที่สำคัญ หวังตงเอ๋อหัวเราะและกล่าวว่า อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลย ชะตากรรมของเทพสมุทรจบลงไม่นานหลังจากที่เราจากไป เหอชัยโถและเซียวเซียวได้อยู่ด้วยกันในที่สุด พวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันได้อย่างง่ายดาย และความจริงก็คือข้าสามารถบอกได้ว่าศิษย์พี่ห้ามีความขัดแย้งภายใน แต่นางเลือกเขาในที่สุด สิ่งที่อยู่ภายในนั้นสำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอก ศิษย์พี่รองอาจดูน่าเกลียดไปหน่อย และผิวสีเข้มเกินไป แต่เขาก็ดีกับนางมากจริงๆ หวังตงเอ๋อตำหนิเขา เจ้านั่นแหละที่น่าเกลียด แม้ว่าน้ำเสียงของนางจะฟังดูโกรธ แต่ก็มีเพียงความหวานและความอบอุ่นในดวงตาของนาง ในห้องนี้ไม่มีแสงมากนัก นางวางแก้มลงบนมือ และวางข้อศอกลงบนโต๊ะ ขณะมองหัวอีเฮากิน ข้าตรวจสอบสถานการณ์ของหวังชิวเอ๋อเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย พลังวิญญาณของนางอยู่ที่ประมาณระดับหกสิบ ซึ่งน่าประทับใจมาก เมื่อพิจารณาว่านางอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำ นางยังไม่มีวงแหวนวิญญาณวงที่หกเลย และข้าก็ได้ยินมาจากรองผู้อำนวยการใช่ว่าลานด้านในจะจัดงานล่าสัตว์วิญญาณขึ้นในไม่ช้า ซึ่งพวกเขาจะรวบรวมศิษย์ทุกคนจากลานด้านในที่ถึงคอขวด และออกผจญภัยในป่าใหญ่ชิงโต ข้าเดาว่านางจะเข้าร่วมด้วย หัวไอเฮาเหลือบมองนางอย่างสงสัยและพูดว่า เจ้าจะติดตามไปหรือ เจ้าต้องการที่จะสอดแนมนางงั้นหรือ หวังตงเอ๋อพูดอย่างมุ่งมั่น ข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติกับนาง แต่ข้าสัมผัสไม่ได้ บางทีมันอาจเป็นเพราะเราหน้าตาเหมือนกันเกินไป เราเกือบจะเป็นฝาแฝด การเฝ้าติดตามนาง นานกว่านี้สักหน่อยคงไม่เสียหาย และข้าก็อยากเห็นว่านางเป็นคนยังไง หัวไอเฮายิ้มและพูดว่า ข้าเองก็ต้องไป เจ้าไม่จำเป็นต้องหาวงแหวนวิญญาณเองด้วยซ้ำ ทำไมเจ้าถึงอยากไปล่ะ หวังตงเอ๋อหัวเราะคิกคักและพูดว่า ข้าต้องปกป้องเจ้า เรามีทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธ ดังนั้นการทำแบบนี้จะทำให้เราปลอดภัยขึ้นมาก นอกจากนี้ ตอนนี้เจ้ายังเป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทร และเป็นว่าที่ผู้สืบทอด ปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรอีกด้วย เราควรจะปกป้องเจ้าด้วย ทุกอย่างที่เรามีไม่ใช่หรือ ดังนั้นข้าจะต้องเสี่ยงกับความปลอดภัยของตัวเอง เพื่อปกป้องเจ้า หัวอีเฮากินข้าวต้มเสร็จแล้วสองชาม เอาล่ะ ก็ได้ มีสาวสวยคอยปกป้องข้าอยู่ก็ดี เราไปก็ได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหา สัตว์วิญญาณที่เหมาะสมกับเนตรวิญญาณของข้า เจ้าก็รู้ว่ามันยากแค่ไหน ที่ข้าจะหาสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณในอดีต และข้าคิดว่าเราอาจจะเสียเวลาเปล่า ตอนนี้วิญญาณยุทธน้ำแข็งขั้นสูงสุดของข้า มีวงแหวนวิญญาณห้าวง และถ้าข้าไม่สามารถหาวงแหวนวิญญาณประเภท จิตวิญญาณที่เหมาะสมได้ จักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งของข้าอาจกลายเป็นวิญญาณยุทธหลักของข้าก็ได้ ดังนั้นข้าจะต้องเสี่ยงโชคกับ เนตรวิญญาณของข้าเพื่อหาวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสม หวังตงเอ๋อพยักหน้าและกล่าวว่า นั่นไม่ใช่ความคิดที่เลวร้าย อย่างไรก็ตาม เรายังต้องพยายาม การแข่งขันจะมาถึงเราในอีกไม่กี่เดือน และวงแหวนวิญญาณอีกหนึ่งวงคือ การป้องกันอีกชั้นหนึ่ง หัวอีเฮาเช็ดปากของเขา และรีบวางชามและจานกลับลงไปในกองอาหารกลางวัน อย่างรวดเร็ว เขาทำท่าทางให้กับหวังตงเอ๋อและพูดว่า คุณภรรยา ขึ้นมาบนเตียงเพื่อพักผ่อนเถอะ เราไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่า หวังตงเอ๋อปัดมือของเขา และหลบเขาอย่างรวดเร็ว ใบหน้าที่สวยงามของนางแดงก่ำ ดวงตาของหัวอีเฮาเป็นประกายและพูดว่า อาบน้ำหรือ ข้าจะทำความสะอาด แล้วเราก็สามารถ หวังตงเอ๋อตะคอก งั้นเรามาฝึกฝนกัน ข้าขอเตือนเจ้านะ ถ้าเจ้ากล้าทำตัวยุ่ง อย่าโทษข้าในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป นางโบกมือให้กับห้อยเฮา ขณะที่นางพูด หัวอีเฮาโกรธมาก ทำไมข้าต้องอาบน้ำด้วย ถ้าเราต้องการฝึกฝน เราไม่ได้กอดกันนอนหรอก ความจริงคือเราไม่ได้นอนด้วยกันตั้งแต่คืนนั้น ก่อนที่ข้าจะออกไปแลกเปลี่ยน เจ้าไม่ได้บอกหรือว่าข้าควรเรียนรู้วิธีผ่อนคลาย ข้าคิดว่าไม่มีอะไรผ่อนคลายไปกว่า การกอดเจ้าให้นอนแล้ว เจ้าคิดว่าเรา ใบหน้าของหวังตงดำคล้ำ นางหันศีรษะไปรอบๆ ก่อนจะเดินไปที่ประตูและพูดว่า ข้าไปแล้วนะ ขอโทษที ข้าทำพลาด หัวอีเฮารีบคว้าตัวนางไว้ ขณะที่นางเดินจากไปอย่างช้าๆ และยิ้มอบอุ่นให้กับนาง เอาละเอาละ เจ้าไปเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะ เดี๋ยวข้าไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วเราค่อยมาฝึกฝนกัน การฝึกฝนนั้นสำคัญมาก และพลังวิญญาณทุกหยดที่รวบรวมได้ ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชัยชนะในการแข่งขัน ทันใดนั้นเขาก็ทำเหมือนเขามีความยุติธรรมอย่างแรงกล้า และหวังตงเอ๋อก็เอื้อมมือไปบีบเอวเขา หัวอีเฮาสะดุ้งจากความเจ็บปวด และรีบเดินไปห้องน้ำ ผู้ชายอาบน้ำเร็วกว่าผู้หญิงมาก และหัวอีเฮาที่เปียกแฉะ และกลับมาบนเตียงหลังจากนั้นไม่กี่นาที เขามักจะล้อเลียนหวังตงเอ๋ออยู่เสมอ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเป็นตัวสร้างความรำคาญ ทางร่างกาย เขานั่งตรงข้ามกับนาง นางอย่างเชื่อฟังและสุภาพ และพวกเขาก็วางฝ่ามือแตะกัน ขณะที่พลังเฮาตงเริ่มหมุนเวียน กระดูกวิญญาณของหวังตงเปล่งประกายแสงสีทอง กระตุ้นการฟื้นฟูพลังวิญญาณของพวกเขา พวกเขาไม่ค่อยมั่นใจในตอนแรก ท้ายที่สุด นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาฝึกฝน บนเตียงเดียวกัน หลังจากสถานะความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไป แต่พลังอันอ่อนโยนของเฮาตงก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาก็ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องปรับสภาพจิตใจ และมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝน มันใช้เวลาไม่นานก่อนที่พวกเขาจะเริ่มทำสมาธิ รุ่งอรุณกำลังมาเยือน และดวงอาทิตย์ก็โผล่พ้นขอบฟ้า ทางทิศตะวันออกในระยะไกล หัวอีเฮากับหวังตงเอ๋อลืมตาขึ้นเกือบจะพร้อมกัน พลังวิญญาณพุ่งพล่านขึ้นภายในร่างกายของพวกเขา และพวกเขาทั้งสองก็รู้สึกประหลาดใจ เมื่อรู้สึกได้ถึงความก้าวหน้าในการฝึกฝน นับตั้งแต่ที่หัวอีเฮากลับมา รวมร่างกับจักรพรรดินีหิมะ ความกดดันที่เขารู้สึกได้จากความเร็วในการฝึกฝน ของน้ำแข็งขั้นสูงสุดก็เริ่มน้อยลง ความเร็วในการฝึกฝนของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ด้วยความช่วยเหลือของพลังเฮาตง หัวอีเฮาลุกขึ้นจากเตียงก่อน พร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา และเขาก็ทำท่าทางสุภาพให้หวังตงเอ๋อตามมาด้วย หวังตงเอ๋อยิ้มเช่นกัน และกระโดดลงจากเตียง ก่อนจะเดินไปที่หน้าต่างด้วยกัน พวกเขาจ้องมองไปทางทิศตะวันออก ขณะรอให้แสงสีม่วงมาถึงอย่างอดทน พวกเขาฟังเสียงนกร้อง และเสียงธรรมชาติอันเงียบสงบอื่นๆ ที่เต้นเป็นจังหวะด้วยชีวิต และความมีชีวิตชีวา และพวกเขารู้สึกถึงความสงบในช่วงเวลานี้ กลิ่นหอมของพืชพันธุ์ต่างๆลอยอบอวล ความรู้สึกสะอาด และสดชื่น ทำให้จิตใจของพวกเขาผ่อนคลาย สบายจังเลย เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก สีม่วงก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน ดวงตาของพวกเขาเป็นประกาย เมื่อดูดซับพลังสีม่วง และแสงสีม่วงส่องประกายในดวงตาของพวกเขา คนเราสามารถบอกถึงความแตกต่างของดวงตาสีม่วงของพวกเขาได้อย่างชัดเจน ดวงตาของหัวอีเฮาได้กลายเป็นดั่งคริสตัลสีม่วงในขณะที่ดวงตาสีฟ้าอ่อนของหวังตงนั้น ถูกปกปิดไว้ด้วยชั้นแสงสีม่วงอ่อน ความแตกต่างในวิญญาณยุทธของพวกเขานั้น หมายความว่าพวกเขานั้นมีช่องว่างในความชำนาญ ในเทคนิคลับของสำนักถัง พวกเขาหายใจเข้าลึกๆพร้อมกัน และค่อยๆหายใจออก การฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงตามปกติของพวกเขาสิ้นสุดลง หลังจากผ่านการฝึกฝนทั้งคืน พวกเขาทั้งคู่ก็รู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวา นี่ไม่ใช่เพียงเพราะการเพิ่มขึ้นของพลังวิญญาณ แต่พวกเขายังค้นพบความรู้สึกคุ้นเคย ที่มีร่วมกันอีกด้วย ความรู้สึกไม่คุ้นเคย และอุปสรรคที่มองไม่เห็น ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนเพศของหวังตง ค่อยๆหายไป และมิตรภาพของพวกเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติก วันนี้เจ้ามีอะไรจะทำหรือเปล่า?
หวังตงเอ๋อถามฮั่วอีเฮา ฮั่วอีเฮาส่ายศีรษะและตอบว่า ไม่ ข้าไม่ได้ทำ ข้าจัดการเรื่องจิตวิญญาณเมื่อวานนี้แล้ว และผู้อาวุโสเฉียนได้เก็บมันไว้ในหอสมุด ข้าคิดว่าข้าจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันครั้งใหญ่ พวกเขาไม่รู้สึกกดดันเลย เมื่อพูดถึงการแข่งขัน พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก เมื่อเทียบกับห้าปีที่แล้ว และคนอื่นๆในกลุ่มวัยเดียวกัน ก็จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก ในการท้าทายพวกเขา และเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ หัวไอเฮาและหวังตงเอ๋อได้คว้าชัยชนะไปเมื่อห้าปีที่แล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติ ที่พวกเขาจะไม่คิดว่าจะมีใครมาคุกคามเขาได้ในวันนี้ หวังตงเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า เราควรลงทะเบียน เพื่อออกล่าสัตว์วิญญาณ ไม่งั้นพวกเขาอาจทิ้งเราไว้เบื้องหลัง หัวอีเฮากล่าวอย่างขบขัน เจ้ายังคิดเรื่องนั้นอยู่อีกหรือ เอาล่ะ ข้าจะฟังเจ้า ไปหาศิษย์พี่ใหญ่และคนอื่นๆกันเถอะ ข้าพบเขาเมื่อวาน เขาบอกว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว และเราควรวางความรับผิดชอบของเรา ในสำนักถังไว้ชั่วคราว ทุกคนควรรวมตัวกัน เพื่อฝึกฝนการประสานงานของเรา เพราะตอนนี้เรามีทักษะวิญญาณมากกว่าเมื่อก่อนมาก ตกลง พวกเขาอาบน้ำและทานอาหารเช้า ก่อนที่จะมาถึงลานด้านนอกอีกครั้ง พวกเขาต้องไปหา รองผู้อำนวยการของแผนกวิญญาณยุทธใช่เหมยเออ เพื่อลงทะเบียน เนื่องจากนางเป็นผู้รับผิดชอบในการเดินทาง และสำนักงานของนางก็อยู่ที่แผนกวิญญาณยุทธของลานด้านนอก อะไรนะ พวกเจ้าต้องการมีส่วนร่วมในการเดินทาง ล่าสัตว์วิญญาณครั้งนี้งั้นหรือ ใช่เหมยเอ๋อดูประหลาดใจ ขณะที่นางจ้องมองไปที่หวยเฮาและหวังตงเอ๋อ หวยเฮาพยักหน้าและกล่าวว่า ผู้อำนวยการใช่ข้าบังเอิญได้รับวงแหวนวิญญาณวงที่ห้าสำหรับวิญญาณยุทธรองของข้า แต่วิญญาณยุทธหลักของข้ายังมีวงแหวนวิญญาณเพียงสี่วง ข้าเป็นวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณ ดังนั้นข้าจึงต้องการใช้โอกาสนี้ในการเพิ่มวงแหวนวิญญาณวงที่ห้า สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเรา ในระหว่างการแข่งขัน ประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูง ทั่วทั้งอาณาจักร ใช่เหมยเอ๋อขมวดคิ้วแน่น และเริ่มคุ้นคิดเรื่องนี้ หัวไอ้เฮาอดไม่ได้ ที่จะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่ได้คิดว่าคำขอของเขานั้นเกินเลย มันเป็นเพียงแค่เขา และหวังตงเอ๋อที่มั่นใจว่าพวกเขาจะไม่เป็นภาระของกลุ่ม หวังตงเอ๋อถาม ผู้อำนวยการใช่ การสำรวจครั้งนี้มีข้อจำกัด เกี่ยวกับจำนวนคนที่ได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมหรือเปล่า ใช่เหมยเออส่ายศีรษะและพูดว่า ไม่มีขีดจำกัด อย่างไรก็ตาม มันลำบากเล็กน้อย ถ้าเจ้าสองคนต้องการไป ข้าไม่สามารถตัดสินใจได้ จำไว้วีเฮา ผู้อาวุโสเฉียนได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าเจ้าเป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง ปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทร สถานะของเจ้าตอนนี้ แตกต่างจากเมื่อก่อนมาก ไม่ว่าเจ้าจะต้องการมีส่วนร่วมกิจกรรมใด เราต้องรับรองความปลอดภัยของเจ้าก่อนสิ่งอื่นใด ในที่สุดฮัวอีเฮาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นผู้อำนวยการชัยจึงรู้สึกขัดแย้งกับเรื่องนี้ ผู้อำนวยการชัยจะมีคนมากมายที่รวมตัวกัน และทุกคนเป็นสมาชิกจากลานด้านใน ไม่ควรมีความเสี่ยง หรืออันตรายมากนัก ใช่เหมยเออตอบ พวกเจ้าคิดผิดแล้ว มันอันตรายมาก เพราะพวกเจ้าเป็นนักเรียนจากลานด้านใน ถ้าทุกคนมาจากลานด้านใน พวกเราควรได้ล่าสัตว์วิญญาณในเขตป่าใหญ่ชิงโต ภายในป่านี้ โอกาสที่จะเกิดสถานการณ์เลวร้ายขึ้นมา ก็มีเพียงพอ เพราะมีอาจารย์ที่เก่งกาจนำอยู่ แต่มันแตกต่างกันสำหรับเจ้า พวกเจ้าเป็นนักเรียนระดับห้าและระดับหก และพวกเจ้าทุกคนมีมาตรฐาน วงแหวนวิญญาณที่สูง เราจะต้องเดินทางลึกเข้าไปในป่าใหญ่ชิงโต เพื่อค้นหาวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมสำหรับพวกเจ้า และภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เหล่าอาจารย์ที่ประจำการอยู่ จะไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของทุกคนได้ ยิ่งเราเข้าไปในป่าใหญ่ชิงโตลึกเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะทำให้มั่นใจได้ว่าทั้งคู่จะปลอดภัย ชายเหมยเอ๋อคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่า เอาล่ะ อย่างนี้แหละ ข้าจะรายงานเรื่องนี้กับผู้อาวุโสเฉียน หลังจากที่ข้ากลับไปที่เกาะเทพสมุทร และมันน่าจะดี ตราบใดที่ผู้อาวุโสเฉียนเห็นด้วย เลอเฉียนเป็นผู้นำกลุ่มนี้ แต่ถ้าพวกเจ้าทั้งสองมีส่วนร่วมในที่สุด เราอาจต้องเพิ่มอาจารย์อีกหนึ่ง หรือสองคน เพื่อติดตามไปด้วย พวกเขาออกจากห้องทำงานของไช่เหมยเอ๋อ และหวังตงก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ และแสดงความคิดเห็น เห็นไหม ตอนนี้เจ้าเป็น วี ไอ พี แล้ว ทางโรงเรียนกำลังสร้างความวุ่นวายเรื่องนี้ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับข้า เห็นได้ชัดว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของเจ้า หวยเฮาหัวเราะและพูดว่า อย่าประเมินค่าตัวเองต่ำเกินไป อย่าลืมว่าเจ้าเป็นทายาทของสำนักเฮาเทียน และสำนักจะต้องดูแลความปลอดภัยของเจ้าด้วย ผู้อำนวยการใช่พยายามปกป้องความผิดปกติ เราเคยไปป่าใหญ่ชิงโตแห่งนี้มาหลายครั้งแล้ว หากเราพบสัตว์วิญญาณแสนปี เราก็สามารถหลบหนีไปโดยการฝึกฝนในปัจจุบัน พวกเขาเดินทางกลับไปที่เกาะเทพสมุทรและมุ่งหน้าไปยังหอพักของเปยเปยและชีซานเซอ
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ